ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ยี่สิบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยว่าตาว่าชู
อ๋อ
ชิคกี้พายมันมันแบบนี้
อ่ะอ่ะ
มันเอา
ได้จุ๊บ
ตาว่าไปเป็นไง
ลูกคักจูบแนวนี่แต่
โอ้บอกกับ
เป็นสมละเจ้า
อี
เออ
ไฟ
น้องก็ดีได้
เอา
เก่า
อย่างนี้อันไหนล่ะพี่
ตู้ดัก
โอ้ยพี่อยากไอ้มันเข้าไปได้หันเด้อมันเป็นอันนั้น
เกี่ยวคร
น้องน้อังยินอยู่วัดกวดอยู่
บ เด็กๆเตรียมตัวจะนอนแล้วนะคะผม
อ่ะจุบอีกแล้วอ้าวจุบกัน
อืม
อ่า
หนู
ไปจุ๊บ
รักกัน
หนูไม่เห็น
ลุงนะ
รักกัน
แม่ยุ้ยมาเล่นตรงนี้เลย
ฮะ
ไม่เห็นแม่ยุ้ยเลย
เอ้าไม่ยุ้ยกลับบ้านแล้วค่ะลูก
ไม่รู้อยาก แม่ยุ้ยอ่ะแม่ยุ้ยอยากมาเล่นสวนน้ำปี
หรอ
แม่ยุ้ยต้องกลับไปนะเราต้องจะต้องหลับ
เกียวครับ สินอนว่าเจ้าเลย อยากนอนแล้วเหรอโอ้
อืม
ย
อ่ะอ่ะยุบหน้ายุบหลังเขาอยู่
จุ๊บค่ะ เอาเอาแต่น้อยหนอกกระดึงผมเอาเอา เอาเอาเอา
อ่ะจุบอ่ะอ่ะ
น่ารักกุยอ่ะ
อ่ะ
น่ารัก
มันน่ารักปูนปุย
กูเกียวน่ารัก
อะไรลูก
แย่ขี้โมงแย่ขี้โมง
เอาแปลว่าอย่างน้อยที่บอก
ยังขี้วงอย่างนะ นี่ตามมาหยอกลุงจ๋าแล้วมาหอมแก้มลุงจ๋าหน่อยเร็วลุงจ๋าคิดถึงมากเลย
ไม่อ่ะ
มาให้ลุงกอดหน่อยเร็ว
มาค่ะ
โอ๊ยไม่ได้
บ่ได้
บ่ได้โอ้ยบ่ได้ มาจูบแต่น้องน้องคุยหน้าทุยหลังอยู่
ไปจุบลุงสิ จุบแก้มลุงหน่อยเร็ว
ให้ลุงกอดหน่อย
ลุงจุบจุบแก้มลุงหน่อยเร็ว
คิดถึงลุงไหม
อืม
ใครโทรมาอ่ะ
น้องแพรวพาโทรมา
แม่โทรมาเปล่าลูก
เกี่ยวครับเออ
ศูนย์คักศูนย์แน่ว่าซั่น
ชูข้าวชูได้ ว้าว
ลิตาอย่าพูดเสียงดังลูก
พูดน้องกับพี่คือกัน
พูดพูดน้องกับสูกันน้อง น้องกับสู
น้ำ
พี่กับศูนย์น้องกับ
เพื่อกัน
เกี่ยว
ศูนย์
ห่วงนอนเนี่ย เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ไปแม่นอนก่อนนะ
เดี๋ยวเราขับรถ
เกี่ยวขั้นมาเกี่ยวท่ายาบ่ฟ้ายาท่าบ่
เออเอซาลี เออเอซาลี
I am sorry บ่
ยาบ้าหรือส้มเอ
โอ๊ย
เอ
โอ้ย โอ้ยพี่จะเห็นหยังดอกเว้ย พี่จะเห็นหยังดอกพี่ พี่จะเห็นหยังดอกเว้ยพี่ พี่จะเฮ็ดอิหยังหรอกเว้ยพี่
ลาลี
เอาเอากลมลงเฮ็ดหยังวะ โตเกียวเฮ็ดหยัง ฮะ ทำอะไรครับ
มา มาดูนี่
โตเกียวทำอะไรครับ
อะไรอะลูก
เอาโอ้ หงายลงเฮ็ดหยังบัด เส้นน้ำลายออกไหม
มาดู นี่เออซาลี
เออ I'm sorry.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ